กับรายเนี้ยกู้ยากมากกู้ยาก แล้วกู้ยากไม่พอเด้จากเดิมที่กินว่านเฉยๆเด้ ต้องอะไรด้วยครับทีนี้ อาจารย์เพื่อนศักดิ์จากเดิมที่จ่าย1,600ก็พอได้ปวดประจำเดือนเนี่ย บัดนี้ต้องจ่ายยังไงครับบัดนี้
ใจ
2,500
ใจใจสองว่ะ
ต้องโสมด้วยครับบัดนี้
สองเท่า
ตีคู่กันไปเลยเพราะว่าคุณไปบังคับอะไรครับบังคับเลือดให้ออก
เลือด
ไขสันหลังที่ผลิตเม็ดเลือดแดงเสียหายนะครับ นั้นเลือดแดงก็เสร็จด้วยนะเลือดไม่มีคุณภาพด้วย
อืม
โครงสร้างของเลือดเสียหายหมดเลยก็ต้องซัดโสมไปด้วยบัดนี้เห็นบ่ซัดโสมไปปวดด้วยครับบัดนี้
ปวดหลัง
แม่นบ่แม่น ปวดฮอดมองประจำเดือน เห็นบ่ จากที่ประจำเดือนหายปวดแล้วบัดทีนี้เมื่อกินโสมเป็นไงครับปวดประจำเดือนไหม
ปวด
ปวดครับ
ปวด
เพราะอะไรครับเพราะว่าเยื่อบุทางเดินผนังมดลูก
มันฉีก
มันฉีกขาดครับโสมเจอเนี่ยปวดแน่นอน เห็นบ่เพราะฉะนั้นบางทีมันพลาดนิดเดียวก็ได้เรื่องแบบนี้ครับมันพลาดแล้วมันหลุดเราแก้ยากครับ เนี่ย กับ